สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับแจ็คมิตซู Channel นั่นเองฮะในเครือพระนครสาขาสายไหมครับก็วันนี้ขอมาอวดโฉมนะฮะในส่วนของตัวรุ่นเขาเรียกว่ารุ่นพี่กลางดีกว่านะสำหรับตัวรถ Mitsubishi Attrage สีดำนะฮะตัวนี้เป็นตัวท็อปนะฮะหรือตัว Smart นั่นเองฮะมาฮะสำหรับค่าตัวพี่กลางคันนี้นะฮะอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับสีดำคันนี้นะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาคุยในเรื่องของตัวชุดแต่งรอบคันดีกว่านะฮะกับโปรโมชั่นที่ผมจะนำเสนอสำหรับท้ายคลิปนะครับผมสำหรับตัว Attrage Smart คันนี้ว่ามีอะไรบ้างมาครับ มาเลยฮะสำหรับด้านหน้า Mitsubishi Attrage สีดำเท่ๆคันนี้นะฮะโลโก้ด้านหน้าเลยนะฮะหรือว่า เขาเรียกว่าพยัญชนะแล้วกันเนาะก็เป็นในสองตัวลายสปอร์ตสีเทาฮะคำว่า Attrage เต็มๆเลยนะฮะสำหรับตัวโลโก้ด้านหน้านะฮะถัดมาที่เห็นชัดเลยตัวนี้นะฮะเราใช้ในสองตัวชุดแต่งหรือตัวสเกิร์ตที่เขาเรียกว่าเป็นรุ่นของ Sport Rider M พร้อมตัวไฟในสองตัว Daylight นะฮะด้านล่างนะฮะสำหรับตัวที่ส่องเพื่อส่องพื้นให้เห็นความสว่างในระดับหนึ่งนะฮะ ด้านข้างนะฮะก็เติมเต็มไปด้วยสองตัวสเกิร์ตด้านข้างนะฮะที่เป็นของ Sport Rider M เช่นเคยแต่ว่าเป็นขีดแดงนะฮะลากยาวๆไปนะครับผมสำหรับตัวสเกิร์ตด้านข้าง ด้านหลังนี่เองฮะตัวนี้นะใช้ในส่วนของตัว line up ที่เป็น Sport Rider M นะฮะแล้วก็เป็นในส่วนของตัวท่อกลม คู่สี่ท่อนั่นเองฮะพร้อมกับตัว Diffuser เล็กๆนะฮะสำหรับในส่วนของการยึดเกาะนั่นเองฮะถัดมาด้านข้างก็เช่นเดียวกันครับสำหรับตัวสเกิร์ตนะฮะก็ขีดแดงยาวๆไปเหมือน ฝั่งด้านซ้าย เช่นเดิมครับ มาฮะสำหรับท้ายคลิปนะครับสำหรับตัวสรุปแคมเปญนั่นเองฮะตัว Mitsubishi Attrage สีดำคันนี้นะฮะขอย้ำราคาอีกครั้งหนึ่งฮะราคาเพียง ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเองฮะสำหรับสีดำนะก็ โปรนะครับผมเสนอในส่วนของตัวสองส่วนแล้วกันนะฮะให้เข้าใจง่ายๆนะครับ โปรแรกนะครับนำเสนอส่วนของการใช้เงินดาวน์ต่ำนะฮะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับในการออกรถคันนี้นะฮะหรือลูกค้ามีความที่อยากจะต้องการใช้เงินดาวน์ต่ำกว่านี้หรือมากกว่านี้นะครับก็สามารถโทรมาปรึกษาได้นะฮะหรือสามารถสอบถามได้นะฮะ กับอีกโปรนึงครับก็ในส่วนของตัวชุดแต่งรอบคันเนาะแล้วก็ในส่วนของตัวเขาเรียกว่ายอดผ่อนนะฮะสมมติผ่อนสบายๆหลักที่ประมาณสัก เจ็ดพัน นิดๆนะครับสำหรับตัว ยอดผ่อนในแต่ละเดือนฮะประมาณนี้นะครับหรือต้องการในส่วนของเงื่อนไขต่างๆนะฮะในเรื่องของตัวเขาเรียกว่าเหมือนดอกเบี้ยต่ำเงินดาวน์ต่ำหรือว่ายอดผ่อนน้อยหรือต้องการที่จะดาวน์สูงนะฮะเพื่อได้ส่วนของตัวยอดผ่อนที่ต่ำกว่านี้อีกก็สามารถทำได้ครับปรับเปลี่ยนได้ตลอดนะฮะก็เพียงง่ายๆครับเพียงแค่นำเสนอนะครับผมแล้วก็สอบถามพูดคุยนะครับทาง ศูนย์ แปด สี่ ส สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า แปด เก้า นะครับ หรือสามารถ inbox มานะครับที่ช่องทางนะครับผมทางทางที่ผมลงไว้ในคลิปทุกคลิปนะครับ ก็ ยินดีให้ข้อมูลครับผมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช่นเคยครับ ก็ขอฝากในส่วนของตัวรถ Mitsubishi Attrage สีดำคันนี้นะฮะ เท่ๆนะครับสำหรับพร้อมกับตัวสเกิร์ต Sport Rider M รอบคันอย่างนี้นะฮะไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะสำหรับยุคที่ต้องการความประหยัดนะฮะต้องบอกก่อนน้องประหยัดนะคันนี้นะครับบอกเลยนะครับ ก็ฝากคำท้ายคลิปครับ ขับสนุกแบบ Feel the Drive นะครับ แล้วก็มีความสุขกับการขับรถ Mitsubishi Attrage หล่อๆคันนี้ครับ พร้อมกับ Sport Rider M สวัสดีครับ